สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ริมธารรีสอร์ทครับเรากำลังจะเข้า มามาเล่นซ่อนแอบครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ วันนี้เรามากันที่ริมธารรีสอร์ทนะฮะ จังหวัดนครนายกนะครับ มาเที่ยวประจำปีของ โรงงานนะฮะโรงงานพ่อครับ บริษัทโตโยต้านะฮะ เรากำลังพาพี่สกายเจ้านาย มาเช็คอินเข้าบ้านนะฮะนี่คือที่พักของเราเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในครับ ไปเดี๋ยวพ่อจะพาเข้าไปดูภายในบ้านนะ ว่ามีอะไรบ้างนะพี่สกายกับเจ้านายเข้าไปแล้ว นี่นะ โอ้โหเจ้านายเจ้านายชอบไหม อ้าวพี่สกายไปไหนแล้ว คุณนะมีชั้นสองด้วยครับมีชั้นลอยด้วย
พี่พี่สกายไปเอะเดะ
อ้าวพี่สกายเล่นซ่อนแอบป่ะ อ้าวเดี๋ยวพ่อจะพาไปหาพี่สกายฮะ อ้าวพอมาถึงก็เล่นซ่อนแอบเลยนะครับพี่สกาย อ้าวหาพี่สกายสิ อ้าว อยู่เตียงก็ไม่มี เราดูก่อนนะ อ้าว หน้าบ้านก็ไม่มี เอาเอาเอาไปหาในตู้สิ เอ้าเห็นแต่ขา โอ้โหโป่งพี่สกาย
นั่นไม่ไม่ไม่ต้องเข้าไปเหรอ
อันนี้อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ
อันนี้ห้องแล้ว
เดี๋ยวพ่อพาเปิดดูทางนี้นะ อ๋อทางนี้เป็นระเบียงฮะ เอาไว้ ตากผ้า ไว้นั่งชมวิวด้านนอกนะอ่ะปิดปิด นี่คือภายในห้องพักนะฮะก็จะมีตู้เสื้อผ้า มีทีวีพัดลมมีตู้เย็นนะ แล้วก็กระติกน้ำร้อนให้นะฮะ สำหรับภายในที่พักก็ประมาณนี้นะแล้วก็เตียงนอน เตียงนอนสามที่นอนนะฮะ เอา ใครเดินขึ้นไปข้างบนนู่น โอ้โหเจ้านายก็จะขึ้นนะครับ
เจ้านายมันจะตกนะอย่าทำแบบนี้สิลูก
เอาขึ้นมาแล้วโผล่มาหน่อย เอาโผล่มาดูหน่อยโอ้พี่สกายขึ้นด้านบนนะครับ นั่นนะครับ
เจ้านายจับด้วยมันจะตกจับ
อันนี้เจ้านายนะเจ้าเจ้านายก็อยากขึ้นนะโอ้โห ท่าพิสดารมากครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะ นี่คือสนามหญ้าหน้าบ้านพักของเรานะฮะ นี่นะสถานที่จัดปาร์ตี้เย็นนี้ครับ เดี๋ยวไปหาสกายกับเจ้านายก่อนที่บ้านหลังนี้ครับ เอาเอาใครอยู่นู่น โอ้โหพิจการมาส่องดูพ่อฮะ อ้าว เปิดให้พ่อสิ ทำอะไรกันเนี่ยโอ้โหกินข้าวครับ ลูกข้าวเหนียวนะฮะไปไหนมาไหนต้องพกกล่องข้าวไปด้วยครับพี่สกายและก็เจ้านาย นี่เตียงนอนครับ เอาเอาเอา เจ้านาย เอ้า เราได้ยินเสียงอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าเราจะมาดูสิ เอาเอาสกายเปิดดูสิมีเสียงอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าเมื่อกี้ เอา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 โอ้โหมีเด็กอยู่ในนี่เนี่ยฮะ เจ้านายเข้าไปอยู่แต่ตอนไหนเนี่ย <laughs> ตกใจฮะ อ๋อตอนนี้ เด็กๆลงไปเล่นน้ำกันแล้วนะฮะ โอ้โหหน้านี้น้ำไม่เยอะแล้วครับ นี่ฮะ คนเยอะครับแต่ว่าน้ำไม่เยอะนะเพราะว่า หน้านี้เป็นหน้าแล้งนะครับ เอ้า ใครว่ายน้ำเป็นกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก้อนหิน
กายมีเพื่อนเล่นครับน้ำใสดีครับ แต่น้ำไม่เยอะฮะ อยู่ใต้เขื่อนนะ นี่ครับ ที่เรามา เที่ยวด้วยกันนะแก๊งนี้ เจ้านายนอนอยู่เปนะครับ เจ้านายนี่ มาทุกงานนอนทุกงานฮะ นะครับกำลัง กำลังทำกับข้าวทำอาหารกินกันนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นมีปาร์ตี้อีกทีนึงนะฮะ นะพี่สกาย แดดก็ไม่กลัวครับ เรามาเที่ยวกันนะครับวันนี้ แต่ว่า เจ้านายมานอนนะฮะ เย็นๆสบายๆพี่สกายอยู่นู่นฮะเล่นน้ำอยู่นู่นครับ โอ้นะเสื้อสีขาวๆครับ โอ้ตอนนี้เด็กๆยังไม่ขึ้นน้ำกันเลยฮะน่าจะ ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะสกาย น้ำเย็นไหม เย็นไหมครับ นี่นี่มันมาเล่นอยู่ตรงร่มนี่มาลูก โอ้โหยังไม่เลิกเล่นกันเลยฮะ เอาโหนั่งเหรอโอ้นอนแล้วเหรอ คุณพี่สกายแช่น้ำ น่าจะเย็นอยู่ฮะ แต่ว่าเสียดาย มาหน้านี้น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็มีพอให้เด็กๆเล่นๆนะ วันนี้เรามาที่ ริมธารนะครับ นครนายกนะฮะ เที่ยวประจำปีครับ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยครับ แผนกบริหารโรงงานนะที่พ่อทำงานอยู่ครับ เจ้านายนอนอยู่นะฮะ ไปเดี๋ยวเรา จะมาจัดสถานที่ ปาร์ตี้ตอนเย็นนี้ก่อนนะฮะ จะมีการจับฉลาก ของขวัญกันด้วยนะ อยู่บริเวณด้านหน้าห้องพักของเราเองครับ จะมีหุ่นกวาง กวางขาว หรือว่าเขาเรียกกวางอะไร สีขาวอ่ะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ นี่นะเรามาเป็นทีมงานนะ ไปเดี๋ยวขออนุญาต จัดสถานที่กันฮะ เอ้า ตอนนี้มีเด็กมา ขี่หลังกวางอยู่นี่นะมีใครบ้างเนี่ย โอ้เสื้อดำๆใครเนี่ย เสื้อดำๆพี่สกายครับ
แพนโดครับ
เดี๋ยวไปจับแรงนะเขากวางหักนะลูก ตัวแดงๆนี่เป็นเจ้านายนะฮะ เอาใครมาใครมาใครมา พัตเตอร์ครับพัตเตอร์ เอาขึ้นขึ้นไปขึ้นตัวหลังไป เอาตอนนี้กำลัง ตั้งโต๊ะแล้วนะฮะ เพื่อที่จะปาร์ตี้ตอนเย็นนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศตอนเย็นให้ดูอีกทีนะครับ
อย่าลืมไปเก็บเก้าอี้กับโต๊ะนะ
โอ้เจ้านายอยู่นู่น ไปเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนเย็นอีกทีครับ นี่ก็เป็น สถานที่ที่เราจะ ปาร์ตี้คืนนี้นะฮะ นู่นนะทีมงานนั่งอยู่นู่นนะ ทีมงานเรามีน้อยนะครับ แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นู่นนะฮะเจ้านายกับแม่กำลังเดินเล่นอยู่นะ เจ้านาย เดี๋ยวเราจะให้ดู สถานที่ที่เราจะ ปาร์ตี้คืนนี้นะ มีลำโพงแค่สองใบนะเสียงได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูฮะว่า เป็นยี่ห้ออะไรฮะ มามานะ นี่นะครับ แบรนด์แบรนด์ที่เราใช้ในการปาร์ตี้คืนนี้นะ เจ บี แอล ฮะ สามหนึ่งศูนย์ Party Box สองใบฮะ ไปเดี๋ยวพ่อขอตัวทำกับข้าวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนปาร์ตี้ครับ อ้าว ใกล้จะค่ำแล้วนะฮะ ในระหว่างช่วงที่เรา จัดลานปาร์ตี้กันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู เอ่อของน้ำกันบ้างฮะว่ามีใครอยู่นี่ เอ้ามีใครบ้าง โอ้มีแพนโดครับหรือว่าสกายนะ
ว่าฮันดู
แล้วก็มีไกด์ฮะคนนี้ไกด์นะ แล้วก็เจ้านายด้วยครับ เจ้านายเพิ่งตื่นนะตื่นประมาณ ตื่นประมาณสี่โมงครึ่งฮะ เอ้าโยนลงไปโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอสะดุดละ เดี๋ยว มาดูเจ้านายกันนะฮะ
โอ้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 
นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลงมาน้ำฮะ เดี๋ยวพ่อจะดูเดี๋ยวพ่อจะให้ดูน้ำนะว่าใสแค่ไหนฮะ
ผมอยากดูผมอยากขึ้นก้อนหินอ่ะ
เจ้านายไม่กล้าเหยียบนะ
นี่ฮะโอ้โหมองเห็นเท้าเลยฮะ
เจ้านายกล้าเหยียบน้ำยัง
อ้าวเจ้านายลงมา เอ้า
เย็นแล้ว
แพนโดแพนโดรอรออยู่นี่ลูก
แพนโด
นี่ครับ พี่แพนโดอยู่นี่นะ ลงมาเล่นน้ำตั้งแต่บ่ายสามฮะ
ไปยืนอยู่บนก้อนหินดีกว่า
ขึ้นมาตอนสี่โมงครึ่งนะฮะตากแดดด้วย
ผมจะไปยืนอยู่บนก้อนหินครับ
อาจารย์นายวิทน้ำหน่อย กิ้ว โอ้โหเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ ตรงที่เราปาร์ตี้อีกทีนะฮะ เพราะว่าเพราะว่ามืดแล้วนะ ตอนนี้อาหารออกมาแล้วนะฮะ ตัวนี้ full team แล้วฮะ เราจะมาดูอาหารว่ามีอะไรบ้างฮะ โห ข้าวผัด แล้วก็ต้มยำ แล้วก็ กระพงนึ่งมะนาวนะฮะ แล้วก็พะโล้ครับ นี่เจ้านายก็อยู่โต๊ะนี้นะ นี่ฮะเราจองไว้ทั้งหมดห้าโต๊ะนะ เรามาดูพลังลำโพงกันนะฮะ เจ บี แอล นะสามหนึ่งศูนย์ครับ โน่น สองข้างฮะ แล้วก็มีของรางวัลให้สำหรับคนที่มานะ ครับของรางวัล อันนี้พ่อความผู้สร้างไดไอนะฮะ <laughs> เนี่ย บรรยากาศของเรา มาประมาณสามสิบคนนะ จากโต๊ะจีนห้าโต๊ะ สกายเจ้านายอยู่ห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนจับรางวัลอีกทีนะครับ เราจับรางวัลแล้วนะฮะโอ้โห
เอาไว้ไปตักก้อยนะครับก้อยตอนกลางวันบ่ายสองนะครับ
อ่าด้านล่างจับมาเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจับรางวัลอยู่นะ
ถังนี้เป็นถังคุณภาพนะครับผม
โอ้โห คนหนึ่งได้ร่มคนหนึ่งได้กล่องยินดีกับโกด้วยนะครับ
อ้าวโกได้กล่องเอาโอ้ ตาย เดี๋ยวเราจะมาเข้าห้องนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้ว นี่พี่สกายฮะ นี่เจ้านาย วันนี้เราจะนอนที่ไหนฮะ นอนที่ จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรวะ
นะ
นครนายก
วันนี้เรานอนที่นครนายกนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้เราขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนฮะนู่นแม่ครับ เดี๋ยวเราจะจะมาอัปเดตบรรยากาศพรุ่งนี้เช้าให้ดูอีกทีนะฮะ ตอนเช้าๆนะครับ คืนนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจ้า เจ้านายไม่ยอมนอนนะฮะ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยว จะพาพี่สกายมานะ นี่นะสถานที่เล่นน้ำของรีสอร์ทครับ ริมธารรีสอร์ทนะฮะ เดี๋ยวพี่สกายจะเดิน ตามแผ่นนี้ไปนะฮะ จะตกหรือเปล่ามาดูกันฮะ ไปแล้วนะฮะพี่สกายจะกล้าลงไปหรือเปล่าเนี่ยกล้าไปหรือเปล่าโอ้โหไม่กล้าไปนะครับ ไปแล้วครับพี่สกายเดินไปแล้วฮะ เอาเอาเอา
เดี๋ยวเราลอยหนีอ่ะ
นู่นเดินไปนู่น
ตาเรามาเดี๋ยวเราก็ลอยหนีครับ
เดินไปเลยเดี๋ยวพ่อตามไป
มันโยกแยกครับ
เออมันโยกเจี้ยกันเนี่ยเราก็ต้องทรงตัวให้มันได้ มันไม่จมหรอกไป
เออ
โอ้โหไม่กล้าไปนะครับ
ครับดู
ไปแล้ว กล้าเดินไปแล้ว แต่พอจะเดินตามไปแล้วโอ้โหยบหยาบยบหยาบ เอาไปเอาไปเดินไปค่อยๆเดินไป เมื่อกี้พ่อตกน้ำไปแล้วนะครับ เออ เดินไปเลย จะไกล น้ำหนักตัวเบาอยู่นะเลยแผ่นไม่ค่อยยุบเท่าไหร่ฮะ เอา ลุกขึ้นลุกขึ้น กลัวนะฮะ ไปเดินไปให้สุดเลยโอ้โหตอนนี้กล้าเดินแล้วครับ เบิ๊ก ห้ามล้มนะ <laughs> เดินไปเลยไม่เป็นไร
ตามเรามาหน่อยอะ
โอเคเดี๋ยวพ่อตามพี่สกายไปก่อนนะแป๊บนึงครับ เดี๋ยวพ่อขึ้นมาเดินด้านบนนะครับ ให้พี่สกายเดินอยู่ ข้างล่างนะเอาเดินไป
เราไปตรงนี้เลย
เดี๋ยวไปนู่นไปถึงนู่น มันไม่มีจระเข้หรอกลูก ไม่มีจระเข้นะฮะ มีแต่ปลา เดินไปเดินไปมันสุดเดี๋ยวพ่อมารอทางนี้ ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา พ่อรออยู่ทางนี้ครับ
มันมันจมเปล่าอ่ะ
ฮะ
ไม่มันจมเหรอ
มันไม่จมหรอกมาเลย มาใกล้จะสุดแล้วนะฮะ <laughs> ขอดูฮะมันจะเดินมาสุดหรือเปล่า สุดอยู่ตรงนี้นะที่มัน แผ่นสุดนะครับ นะฮะ มันจะเป็นชั้นหินที่นำมาวางนะฮะ
อย่าหนีเยอะ
เอาถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว ไปรับพี่สกายกันนะฮะ
รับเราหน่อยเราเดินไม่เป็น
อ้าว ค่อยๆเดินไป ใกล้จะสุดแล้วนะครับ เดินไปเดินไป กล้าเดินแล้วฮะเริ่มกล้าแล้ว
เอาเอาเอาคอยดูคอยดูเอาจมแล้วจมแล้ว กลับมา คอยดูว่าจะเปียกหรือเปล่าครับ เอา พอแล้วสุดแล้ว เก่งมากครับ ฝึกการทรงตัวไปด้วยนะฮะ ไปเดินกลับมา วิ่งเหรอวิ่งเลยเหรอ โอ้โห ตอนมาเดินนะตอนกลับวิ่งนะครับ เอาเลย นู่นวิ่งไปนู่น วิ่งตรงมาเลย พ่อรออยู่ตรงนี้ โอ้โห ถ้ามีเพื่อนเล่นนี่จะสนุกกว่านี้นะฮะ อ้าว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 สะดุดครับสะดุดเล็กน้อย <laughs> ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว ลื่นเหรอ โอ้โหวิ่งมาด้วยความเร็วสูงครับ โอ้มาแล้วฮะ โอ้โหเก่งมากนะครับเดินไปกลับได้ฮะ มี สะดุดเล็กน้อยนะครับ โอ้โหโยกโยกโยกมีโยกด้วย เอ้าเอ้าโอ้โห พอแล้วมั้ง เอาแม่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคอยดูแม่จะล้มนะ แต่ว่าพี่สกายนี่วิ่งเอาเลยฮะวิ่งได้แล้วครับเอาเอาล้ม แกล้งล้มมาเนี่ย เอาเอา เจ้านายก็ตื่นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ฮะ สกายสกายแกล้งล้มนะครับเมื่อกี้ เพราะว่า อยากเล่นน้ำนะครับ <laughs> เปียกแล้วนะครับเปียกแล้วเรียบร้อย ทั้งพี่สกายแล้วก็แม่นะโอ้โหสกายลื่นล้มแล้วครับเมื่อกี้ฮะ อันนี้เจ้านายนะครับ ตื่นมายังไม่ถอดชุดเลยอะ มาลงเล่นน้ำแล้วครับ นั่นฮะ โอ้โห เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหมเย็นหรือเปล่าเย็นหรือเปล่า โอ้โหเด็กกับน้ำนี่ชอบมากเลยนะฮะ เอาเอาเอาน้ำใสดีนะฮะแต่น้ำไม่เยอะครับช่วงนี้
น้ำมันมาจากที่ไหนนะ แม่ค้าจะได้นี้แล้วขอจะพูดเพียงเท่านี้ครับที่อะไรวะ
ที่ริมธารรีสอร์ท
รีสอร์ทจังหวัดนครนายกครับ เดี๋ยวเราจะไปวัด ก่อน สวัสดีครับ
ฝาก
ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จบที่ริมธารรีสอร์ทนครนายกนะฮะ พาสกายเจ้านายมาเที่ยวประจำปีของบริษัทนะครับ
พ่อน้อง เราจะไปวัดพ่อ
ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ